ยามเย็นสุริยาลาไกล ยามเย็นอาทิตย์ใกล้หลับตา เย็นยำสุริยันจันทรา ตะวันลับตาจันทราก็มาเยือน ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ปล่อยให้ห่วงเวหาอยู่ในอาทร เป็นตอนที่ความมืดปกคลุม และวิถีชีวิตสัญจร ต่างอาทรซึ่งกันและกัน มีความรักงดงาม มีความผูกพัน มีเธอมีฉันปันไออุ่น อยู่กันอย่างนี้ วิถีแห่งเสรีชน ดังอาทิตย์อัสดง อบอุ่นลง อบอุ้มด้วยจันทรา ยามที่ความมืดล้อกาลเวลา ดวงแห่งสุริยาก็พักผ่อน ดังชีวิตถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนทุกท่านสู่ channel มาเอ้ย ครัวบ้านนา เมนูเด็ดค่ะทุกคนค่ะ วันจะพามาดูครัวมาดามบ้านนานะคะ วันนี้กับวันหยุดของวันที่วันย้ายอพาร์ตเมนต์ไปย้ายอพาร์ตเมนต์มานะคะ เลยยังไม่ได้เก็บของให้มันเป็นเรื่องเป็นราว ที่สำคัญนะคะ วันมีอาหารแห้งเยอะมากค่ะ วันนี้วันก็เลยได้โอกาสมาเช็คนะคะว่าอาหารแห้งที่มีนะมีอะไรบ้าง แล้วก็จะเอาอะไรมาทำกินบ้างนะคะ วันก็เลยจะทำเป็นคลิปให้พี่ๆน้องๆทุกคนเห็น แล้วก็ชมไปพร้อมๆกันเลยนะคะว่าในครัวของวันมีอะไรบ้าง แล้วก็ของหลายๆอย่างยังคงเป็นของแห้งที่แม่ตากมาให้นะคะ ซึ่งเวลาแม่เขาทำของแห้งให้เนี่ย วันสามารถเอาเก็บมาไว้กินได้ เป็นปีบางทีก็2 ปีเลยค่ะ ต่อไปนี้ก็ไม่มีคนทำให้แล้วนะคะ ไม่มีแม่แล้ว แต่ก็มีน้าที่อยู่ที่บ้าน เขาก็บอกว่าอยากได้อะไรก็บอกส่งเงินไป เดี๋ยวทำให้นะคะ แล้วก็มีพี่ๆในแอดมินช่องมาดามบ้านนาจะช่วยตากแห้งให้หลายคนเลยนะคะ วันก็ต้องกราบขอบพระคุณมากเลยค่ะสำหรับชีวิตความเป็นอยู่ของมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ อาหารแห้งของแห้ง มีความจำเป็นกับชีวิตวันมากๆ แล้วก็ช่วยให้วันประหยัดได้มากๆเลยค่ะ วันมีอะไรบ้าง <laughs> แคบหมูนะคะ ที่ทำคลิปกินไปเมื่อวานแล้วนะคะ วันซื้อมะตูมกับกระเจี๊ยบมาค่ะ ซึ่งเดี๋ยววันนี้วันจะต้มกระเจี๊ยบ เอ้ยแม่ ต้ม มะตูมค่ะมะตูม ซึ่งวันมีกระเจี๊ยบด้วยนะคะ มีป้าๆแม่ๆบอกว่าให้ต้มใส่อะไรสักอย่าง วันลืมค่ะ วันขออีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ ว่าอะไรนะ ให้วันต้มใส่อะไรสักอย่าง วันไม่แน่ใจ วันขอรอนะคะ คอมเมนต์บอกวันนะคะว่าให้ต้มยังไง ซึ่งวันซื้อมาเยอะมากค่ะ แล้วยังไม่ได้ต้ม เพราะว่าอยู่ๆนะคะ เวลาเรามาอยู่เมืองนอก อยู่ๆก็นึกถึงกลิ่น น้ำกระเจี๊ยบ น้ำมะตูม น้ำลำไย น้ำเก๊กฮวยอะค่ะ แล้วมันจะหิว มันจะอยากอะไรแบบนี้ วันก็เลยซื้อมาไว้ อันนี้แม่วันตากมาให้นะคะ แล้วก็เป็นคุณตากับคุณยายข้างบ้านแม่ แกมีต้นมะกรูด หอมมากเลย ตากให้ลูกมาเยอะมาก กินยันปีหน้านะคะทุกคน ซึ่งเก็บไว้ได้ 4-5 ปีนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวปีหน้าก็หมดค่ะทุกคนจ๋า มะกรูดไม่เอานะคะ มีเยอะ แล้วก็ข้าวสารเหนียว ข้าวเหนียวนั่นเองนะคะ ซึ่งยังมีอยู่เยอะมาก เดี๋ยววันนี้จะแช่แล้วก็นึ่งนะคะ แล้วก็มีเนี่ยค่ะ พริกป่นน่าจะเป็นของพี่นึกนะคะ เดี๋ยววันจะแยก ต้องแยกค่ะ เพราะว่าเยอะจัดจนไม่รู้ว่าเรามีอะไรเนี่ยค่ะ หอมทอดแม่ทอดให้ ที่คิดว่ามันหมดไปแล้ว พอตอนวันย้ายอพาร์ตเมนต์วันเพิ่งเห็นค่ะว่ายังมีหอมทอดอยู่เลย แต่ว่าวันเป็นคนกินลาบอะไรบ่อย อันนี้เป็นดอกสะเดา เดี๋ยววันนี้แช่น้ำเลยนะคะ ดอกสะเดาลวกแล้วก็ตากแห้ง เราจะแช่ในน้ำร้อน แล้วเดี๋ยวมันจะฟูเหมือนเดิม เดี๋ยววันใส่เนี่ยนะคะ ใส่ถังไว้เลย แล้วเดี๋ยวไปแช่น้ำร้อนค่ะ ต้องกินแล้วค่ะทุกคน ต้องเคลียร์ว่ามันมีอะไรเก่าใหม่บ้างนะคะ ก่อนหน้านั้นคือไม่มีเวลาจริงๆค่ะ วันนี้ได้หยุดก็ทำซะหน่อยค่ะ เสร็จแล้วก็ ขี้เหล็กแห้งค่ะ ฝีมือแม่ค่ะทุกคนจ๋า เอาไว้แกง อันนี้ก็แกงได้2รอบเลยนะคะ เวลาเราใส่แกงครึ่งหนึ่งเนี่ยเต็มหม้อเล็ก เต็มหม้อเล็กๆได้เลยค่ะ ก็ถือว่าเยอะค่ะ
ดังชีวิต
อันนี้ดอกกระเจี๊ยบนะคะ
มา เมื่อยามหมดเวลาก็ลาจาก
ปลาแห้งนี่จะมาทำ ยำหมี่แบบบุรีรัมย์ค่ะ ยังไม่ได้มีเวลาสักที ข้าวคั่วนะคะของพี่สมนึกแน่เลย <laughs> พี่นึกกับพี่ดวงนะคะน่าจะจัดมาซ้ำกันใช่ไหมโอ้ยแต่ชอบมากค่ะข้าวคั่ว อะไรที่ เรานึกเมนูไม่ออกวันก็จะทำลาบค่ะอันนี้ก็เป็นสะเดานะคะ สะเดามีมา
ตนซึ่งกัน
2ถุงแห้ง <coughs> นานๆทีได้เคลียร์ของค่ะ
รักงดงามมี
อุ้ยพริกแห้งยังมีอยู่
มีเธอมีฉัน
แล้วก็ ตะไคร้แห้งหมดแล้วค่ะทุกคนรอบนี้นะคะ
อยู่
รอบนี้คือ ของเหลือไม่เยอะค่ะหมดสต็อกนะคะก็ได้2ตะกร้าค่ะ ก่อนหน้านี้วันไม่ค่อยมีเวลาจัดระเบียบเลยค่ะ ก็เพิ่งได้ทำวันนี้นะคะจัด
ด้วยจันท
ให้เป็นระเบียบสักหน่อย
ยามที่เธอ ล้อการเวลา ดวงแห่งสุริยา
ต้องต้มใส่ใบใหญ่อย่างนี้เลยนะเนี่ย นึกถึงการต้มน้ำอยู่นะคะ
ดังอาทิตย์ ถือกำเนิดมา เมื่อยามหมดเวลาก็ลา
เริ่มเป็นระเบียบขึ้นค่ะ
ถึงคราวหมดเวลาจึงลาจาก
ใส่เป็นตะกร้าไว้ก็จะได้หาง่ายค่ะ แล้วก็ได้รู้ว่าเราโล่งไปอีกชั้นหนึ่งซื้ออะไรมาเติมบ้าง <laughs> ซื้ออะไรมาเติมได้อีกนะคะ น่าจะใส่ไม่ได้ ตะกร้ามันเหมือนล้นๆค่ะ โอเคดูเป็นระเบียบขึ้นเยอะเลย เหลือข้าวเหนียวนะคะ ประมาณ 2-3 โลได้เวลาวันซื้อวันจะซื้อข้าวเหนียวแบบถุงละ3 โลค่ะ ตอนนี้ได้รู้แล้วนะคะว่าเรา มีสต็อกอะไรให้กินบ้างก็เหลือน้อยมากแล้วค่ะปีหน้ากลับไทยก็จะตากกลับมาที่วันจำเป็นจะต้องมีมาทุกครั้งนะคะก็คือ หน่อไม้ค่ะแม่เขาจะซื้อหน่อไม้ปี๊บอะค่ะที่มันเป็นหน่อไม้ตรงลวกหรือเปล่าคะเขาเรียกประมาณนั้นเนาะแล้วก็เอามาขูดฝอยแล้วก็ตากแห้งแดดบ้านเราคือตาก1แดด2แดดก็แห้งสนิทวันจะตากมาแต่ละปีเยอะมากเพราะมันเป็นคนชอบกินหน่อไม้เอามาทำซุปเอามาทำส้มตำเอามาทำแกงหน่อไม้ หมดค่ะทุกคน ปีหน้าก็คืออันเนี้ยแหละเป็นสิ่งเดียวที่วันอยากได้มากๆ ก็คือหน่อไม้แห้งนะคะ ขนมจีนแห้งนะคะ น่าจะเป็นแบบนั้นค่ะ วันนี้ก็พาทุกคนมาดูครัวดูบ้านของวันนะคะ แล้วก็ดูอาหารการกิน การเป็นอยู่ง่ายๆของวันค่ะสำหรับวันนี้วันก็ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ วันไหนมีเมนูอาหารก็จะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ชมที่นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ชีวิตสัญจร